สวัสดีครับคุณผู้ชมช่องมีซะป๊ะครับ กลับมาแล้วกลับมาอยู่ป่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ความจริงแล้วชีวิตเราเนี่ย น่าจะเหมาะกับการอยู่ป่ามากกว่าเนาะ เป็นสิ่งที่เราชอบความสงบแล้วก็ความเงียบเรียบง่ายร่มรื่นไม่มีอะไรปรุงแต่งนะครับ เป็นธรรมชาติโดยตรงเลย วันนี้ผมมาทักทายเฉยๆนะ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาลงคลิปเต็มให้ดูนะครับผม ตอนนี้ก็ลงแบบคลิปง่ายๆ เพื่อมาทักทายกันก่อน บอกข่าวส่งข่าวส่งข่าวกันก่อนว่าตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่เชียงดาวแล้วนะครับ ป่าถึงจะแห้งแล้งแค่ไหนแต่ก็ยังมีเสน่ห์ของความเป็นป่ายังมีเสียงนกร้อง มีลมพัดโชยอากาศแตกต่างกันมากเลยครับ อยู่ชลบุรีนี่กลางคืนก็ต้องเปิดพัดลมเนาะเปิดพัดลมนอนตลอดเลย แต่ว่า มาอยู่ที่ เชียงดาวนี่ก็ต้องห่มผ้าห่ม 2-3 ผืนเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเย็นอยู่อากาศนะ ต้องอาบน้ำอุ่นเหมือนเดิมครับ โอ้ก็เป็นอะไรที่ เรียกว่าคือสมปรารถนาแล้วเรากลับมาอยู่กับป่านะ แต่อยู่ชลบุรีก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีมันก็ดีเหมือนกัน แต่ว่า มันเปรียบเทียบอยู่2อย่างคืออยู่ชลบุรีเราได้พบปะนะลูกศิษย์แล้วก็เพื่อนฝูงแล้วก็เขาเรียกว่ากัลยาณมิตรที่มาเยี่ยมเยียนกันนะแม้แต่ FC เองก็มาเยี่ยมเยียนที่ชลบุรีที่วัดตะเคียนคู่นะครับ แต่ว่าอยู่ป่านี่เราได้ดูตัวเอง ได้ภาวนาได้ดูตัวเอง ได้ดูจิตใจตัวเอง ดูความสงบเรียบง่ายอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะ ถึงแม้มันจะมีร่องรอย ใบไม้ร่วงหล่นกันไป แต่อากาศเย็นนะครับ เชื่อไหมว่าถึงแม้เราจะเห็นว่าใบไม้มันหล่น แล้วก็ ป่านี่กลายเป็นสีน้ำตาลเนี่ย แต่ว่า ความอุณหภูมิมันยังเย็นอยู่ แล้วก็หายใจโล่ง ตอนแรกเราคิดว่าไปชลบุรีเราจะหนีควันไฟจากเชียงดาวไปใช่ไหม ที่ไหนได้ไปอยู่ชลบุรีเยอะกว่าเขาว่า เพราะว่าที่ชลบุรีเนี่ยมันเขาปล่อยแบบ เป็นควันโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็มีการเผาอ้อยเผาอะไรเนาะ ตอนนี้ก็เชียงใหม่ก็ยังถือว่าดีนะครับ ซึ่ง เห็นเขาออกมาแถลงว่าปีนี้ วิกฤตควันไฟเนี่ยไม่เลวร้ายกว่าทุกปีนะครับ ถือว่าดีกว่าทุกปี ผมก็คิดอย่างนั้นนะ เพราะปกตินี่จะเข้าเดือนมีนาแล้วเนี่ย ปกตินี่หายใจไม่ออกแล้วเนาะ แต่ตอนนี้นี่อากาศยังสดชื่นโล่ง หายใจโล่งอยู่นะครับ แล้วก็ เรียกว่ามันสดชื่นอะหายใจแล้วสดชื่นดีนะครับผม ตอนนี้เข้ามาที่สวนลำไยนะครับ มาดู แต่ปีนี้คิดว่าจะไม่ทำนะ ก็ปล่อยเลยไม่ได้พ่นฮอร์โมน ไม่ได้พ่น อะไรสักอย่างเลยก็ปล่อยธรรมชาติน่าจะพักต้นมาสักปีหนึ่งนะครับ เพราะว่า ปีนี้รู้สึกว่ามันจะแล้งแล้วก็ อากาศจะร้อนมากนะ ก็เลยไม่ทำนะครับ แต่ก็ต้องมาบำรุงนะ มาตัดหญ้าแล้วก็มาทำอะไรต่างๆนะครับผม ก็เลยนึกในใจว่าอย่างน้อยๆเราส่งข่าวส่งคราว เพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเนื่องจากอะไรรู้ไหม ผมลองไปอยู่ชลบุรีแล้วผมลองทำคลิปที่นู่นแล้ว คนดูน้อยครับ คนดูน้อยมาก เพราะว่ามันไม่ได้เข้าป่าอะไรเงี้ยนะ ก็เลยไม่ได้ทำเนาะ แล้วก็เลยว่าเดี๋ยวกลับมาที่บ้านค่อยมาทำคลิปเข้าป่าอะไรอย่างนี้ดีกว่า คนจะได้ดูเยอะๆนะครับ บางทีมันก็ แบบคนไม่ค่อยดูเราก็ไม่อยากจะทำนะกลัวเขาไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แวะมาทักทายเฉยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปเต็มๆนะครับผม สำหรับวันคลิปนี้คงจะไม่ยาวเท่าไหร่ แวะมาส่งข่าวกันนะครับผมบ๊ายบาย